สวัสดีนะครับ วันนี้เอ่อพอดี กำลังจะย้ายคอกนะครับสำหรับเอ่อแม่พันธุ์ชุดใหม่ที่กำลังจะไข่เนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้ไข่ครับ ก็ พาเขามาทำความคุ้นเคยก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น ห้องไข่เขานะครับ ก็จัดไว้ สำหรับคอกนี้นะฮะก็ประมาณ แม่พันธุ์ประมาณหนึ่งร้อยตัวครับ ที่ทำไว้ สำหรับไข่ตรงนี้ ก็จะเป็น พื้นที่คอกเก่าที่ เมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ก่อน มีหมาเข้ามาขย่ำแม่พันธุ์เรียบร้อยไปหมดเลย นะก็เลย ต้องปิด ให้มิดชิดนิดนึงนะฮะ สำหรับชุดนี้นะครับแม่พันธุ์ หนึ่งร้อยตัวโดยประมาณเนาะที่ที่เราใช้กันอยู่ก็จะมี ตัวผู้เนี่ย โดยประมาณนะครับประมาณสามสิบ ห้าตัวโดยประมาณนะฮะเพราะว่า ปกติก็ที่จริงหนึ่งต่อสี่ก็ก็ก็พอไหวอยู่ แต่เราป้องกันนะครับเผื่อตัวที่บางทีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อาจจะ ไม่สมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะฮะก็ อาจจะเผื่อไว้เลยประมาณหนึ่งต่อสาม ก็ได้นะฮะ ตัวนี้เป็นรางอาหาร คอกนี้เป็นคอกเก่าเลยนะฮะคอกเดิมสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นก่อนนะครับประมาณก็หลายปีแล้วล่ะ แต่พอดีก็ อย่างว่าเนาะโดน สุนัขนะครับโดนหมาเข้ามาเล่นหมดเลยยกคอก นะฮะก็ ปล่อยทิ้งร้างไว้ประมาณก็ ช่วง สองสาม อาทิตย์ที่แล้ว ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับมาจัดการใหม่นะฮะแล้วก็ย้ายแม่พันธุ์ชุด ที่กำลังจะไข่เนี่ยเข้ามานะครับ เอ่อถ้าสมมุตินะฮะไม่ไม่สมมุติมันบางทีก็มีคำถามนะครับหลายหลายท่านก็ถามเข้ามาว่า ปัญหาที่ เป็ด ไม่ค่อย จะไข่ใส่รังนะฮะปัญหามันคืออะไรก็ ถ้าเอาตามหลักเนาะตาม ความเป็นจริงแล้วนะฮะ จริงเป็ดบาบารี่เนี่ยเขาจริงไม่ว่าจะสายพันธุ์ทุกสายพันธุ์แหละเขาจะมีการไข่ที่ อ่าเขาเรียกว่า เหมือนไข่ก็เหมือน เปรียบเทียบไงเหมือนสมบัติเหมือนลูกเขาแหละ ถ้าเกิดเรามีการเข้ามาเก็บไข่ตลอดเวลานะฮะ เป็ดมันก็จะย้ายย้ายรังเพราะว่าเขามาเจอเขามาแล้วไม่เจอไข่ของตัวเองอย่างเงี้ย เขาก็จะไปไข่ที่อื่น แต่ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้เขาไข่แล้วก็เขาฟักเองเงี้ยก็จำนวนไข่ก็ เขาจะกลับมาแล้วมาเจอเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนกว่าจะถึงเวลาฟักนี่ก็เขาจะไข่เป็นที่เดี๋ยวเอาง่ายๆแต่ถ้าเกิดเราเก็บทุกวันเนี่ย เขาจะย้ายที่ไปเรื่อยแล้วถ้าเกิดเราไปแตะหรือว่าอะไรพวกเนี้ยกลิ่น กลิ่นของมนุษย์ฮะ สัตว์เลี้ยงจะไวมากซึ่งมันเป็นสัญชาตญาณของเขาแหละของ ความเป็นแม่เนาะถ้าเกิดเราเข้ามาเก็บบ่อยหรือว่าเข้าไปย้ายไข่มารวมๆกันไว้อย่างเงี้ย เขาก็จะได้กลิ่นสาบมนุษย์นะฮะ ซึ่งมันเป็นกลิ่นที่ เรียกว่ามันไม่มีความปลอดภัยนะครับเขาก็เลยต้องย้ายไปไข่ที่อื่นนะฮะ นี้กำลังช่วงนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะฮะ น่าจะเริ่มเห็นไข่สักใบละสำหรับแม่พันธุ์หนึ่งร้อยตัวตรงนี้ก็ เพราะว่าถ้าแม่พันธุ์หลักของคอกเก่าจะอยู่ฝั่งฝั่งนู้น นู่นเลยไกลๆ ก็ตอนนี้ ก็ ไม่พอไม่พอขายแล้วฮะ สำหรับลูกเป็ดก็ พยายามที่จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวแม่พันธุ์เพื่อรองรับลูกค้าเพราะว่า ถ้าจะพูดถึงนะฮะ ในตัว ตลาดตอนนี้มันโอเคไหมหรือว่าอะไรพวกนี้ ตลาดตอนนี้นะครับจะ พูดได้ว่าที่จริงราคาลูกเป็ดก็ มาตรฐานราคาเดิมมาก็หลายปี ราคาเป็ดโตก็ยืนอยู่ที่ถ้าเหมาคอกนะฮะอยู่ที่หกสิบมา ก็หลายปี เป็นสิบสิบปีละ แต่ค่าอาหาร <laughs> อาหารเนี่ยแพงขึ้นทุกปีนะฮะไม่ใช่ทุกปีทุกเดือนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเลี้ยงแบบ ในเชิงที่จะลดต้นทุนหน่อยเนี่ยก็ได้เหมือนกันสำหรับการเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเลี้ยงแบบในกรณีที่จะขุนขายเลย ก็แนะนำนะครับว่าควรใช้อาหารสำเร็จรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าโตเร็วกว่าจะใช้เวลาในการที่จะเลี้ยงเนี่ยสั้นกว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานมันก็กินอาหารเราไปเรื่อย อย่างว่านะ ในส่วนของเอ่อตลาดของทางฟาร์มนะครับ ก็อ่ะถือว่า ตอบคำถามไปด้วยเลยแล้วกันว่า ถ้าสมมติว่าเลี้ยงแล้วปุ๊บเราจะขายที่ไหนพวกเป็ดโตที่จริง ที่ฟาร์ม นะครับเราก็มี ทีมงานนะครับเป็น partner อ่ะเป็น partner ที่ คอยจับอยู่นะฮะก็คือ สมมติว่าเราลง สิ้นเดือนอ่ะ ต้น ลงปีใหม่อีกสองเดือนก็เต็มที่ก็สองเดือนครึ่งนะครับแล้วแต่ความเต็มวัยของของเป็ดเนี่ยมันจะ ที่ช่วงไหนนะฮะ ก็จับ ก็จบครับ จ่ายนะจ่ายสดหน้าฟาร์ม จะไม่มีการเครดิตเพราะว่าถ้าเครดิตแล้ว บางครั้งบางทีการ ยังจะไม่พูดถึงเรื่องโกงนะฮะก็มันก็มีนะครับสำหรับ หลายๆคนหลายๆที่ก็เดี๋ยวคลิปหลังเนี่ยกำลัง คลิปหลังเนี่ยจะทำ แฉเรื่องกลโกงเป็ดอยู่นะฮะ ว่าวิธีการของ คนที่จะตั้งใจเข้ามาโกงมันเป็นแบบไหนบ้างนะครับหรือว่าคนที่จะเอาเข้ามาเปรียบเกษตรกรเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยว เก็บข้อมูลอยู่ จะได้เอามาสรุปแล้วก็ทำเป็นคลิปทีเดียวเลยนะฮะแล้วก็วิธีป้องกัน แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะโดนโกงไปแล้วนะฮะก็ การที่จะเอาเงินคืนทำยังไงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากัน ส่วนพูดถึงตลาดตอนนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดรับลูกเป็ดที่ฟาร์มไปก็มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะขายคืนไหมนะครับ ตัวผมเองก็ซื้อคืนเหมือนกันแล้วก็จะมี พ่อค้าหลายๆจุดนะฮะหลายๆอำเภอในจังหวัดอุบลเหมือนกัน ที่รับซื้ออยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง เรื่องว่าเลี้ยงโตแล้วจะไปขายที่ไหนถ้าเราหาตลาดเองได้ก็ขายเองได้หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะเลี้ยงขุนเป็นลูกฟาร์ม ก็ได้เหมือนกันครับ เข้ามาคุยกันเพราะว่า ตัวนี้ ผมกับทาง partner เนี่ยก็ พยายามจัดสรรเรื่องของเวลานะฮะเป็นระบบ สมมุติว่าฟาร์มหนึ่งฟาร์ม A นะฮะ เลี้ยงปีใหม่อีกเดือนครึ่งจับอย่างเงี้ยที่จริงพ่อค้าเขาต้องการสัปดาห์ละครั้งเลยก็ จัดสรรมาที่ฟาร์มอื่นด้วย เป็นสัปดาห์ถัดไปเป็นรอบถัดไปนะครับ ที่บางคนบางท่านนะ <laughs> ที่โทรเข้ามาที่ฟาร์มบางที่ผมต้องแจ้งว่า เอ่อ ลูกเป็ดเนี่ยติดคิวยาวก็ก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีการล็อกรอบไปแล้วนะครับ ว่าแต่ละฟาร์มเขาจะลงกี่ตัวกี่ตัวอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ก็ยัง หรือว่า อาจจะย้อนแย้งกันนิดนึงสำหรับ คนที่ติดตามใน Facebook ผมนะ ของทางฟาร์มนะครับว่าผมไม่รับจองทุกกรณี นะฮะ ก็คือความจริงครับไม่รับจอง ไม่เรียกเก็บมัดจำด้วยนะฮะ แต่ด้วยที่ว่าทำไมคิวถึงยาวนะครับเพราะว่าผมก็ต้อง ทางฟาร์มหรือว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เขาต้องการเป็ด รอบนี้รอบนี้จำนวนเท่าไหร่ผมต้องเราจะต้องมีการวางคิวแล้วก็วางลำดับ การ ลงลูกเป็ดการอะไรไว้ทั้งหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะง่าย ง่ายต่อการผู้เลี้ยงเลี้ยงครบอายุ น้ำหนักได้จับขายจบแล้วก็ชุดใหม่ก็ตามๆมา สองอาทิตย์ครั้งเดือนหนึ่งครั้งหรือว่าสองเดือนครั้งซึ่งก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมจะพูดถึงจะเจาะลึกเรื่องตลาดถ้าเกิดเราอยากจะทำตลาดเองนะเดี๋ยวมามาคุยกันเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้ไป เฮ็ดเวียกก่อน